สิ่งใดดียิ่งทำยิ่งดี สิ่งใดเสียยิ่งตัดยิ่งดี โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ ในโลกมนุษย์ของเราไม่ได้มีอะไรตื้นเขินขนาดนั้น ที่เขาบอกว่าในดีมีร้าย ในได้มีเสีย ในเสียมีได้ ในร้ายมีดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณของมนุษย์แต่ละบุคคลจากสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงส่งผลกับบุคคลรอบข้างที่ไม่เหมือนกัน ที่เขาบอกว่าความรักเกิดขึ้นจากสิ่งที่ต้องการทำให้สิ่งที่ตัวเองเรารักให้คงอยู่กับเราตลอดไป สิ่งที่เราโลภเกิดขึ้นจากการกักตุนสะสมสิ่งที่จำเป็นเอาไว้ใช้ในยามที่ขาดแคลน สิ่งที่เราโกรธก็คือการป้องกันตัวเองผลักไสสิ่งที่เป็นอันตรายให้ออกห่างจากตัวเรา สิ่งที่เราลุ่มหลงก็คือการทุ่มเททำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยที่เราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ความวิตกกังวลเกิดขึ้นจากความคิดรอบคอบและแวดระวัง ไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อในสถานการณ์ใดๆก็ตาม สิ่งที่ความหวาดกลัวทำให้ตัวเราเองหลีกเลี่ยงภัยอันตรายที่จะเข้ามาหาตัวเราเอง สิ่งต่างๆเกิดขึ้นจากสัญชาตญาณของมนุษย์แต่ละบุคคลเกิดจากจิตสำนึกและสิ่งแวดล้อมแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป ที่เขาบอกว่าอาวุธอันตรายแต่เราจำเป็นต้องมีต้องใช้ เพราะว่าในโลกใบนี้ไม่ได้มีแต่ด้านที่ดีงามสวยงาม หรือคนรอบข้างเราไม่ได้มีแต่คนที่ดีๆอย่างเดียว อาจจะมีทั้งดีทั้งร้ายปะปนกันออกไป อาวุธถึงแม้มันอันตราย แต่เราสามารถควบคุมได้ ใช้งานเป็น ควบคุมเป็น เราเองก็จะสามารถอยู่กับอาวุธที่อันตรายอย่างมีความสุข และไม่ก่อความรำคาญหรือสร้างความเดือดร้อนให้ใคร จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ